You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
เดี๋ยววันนี้เชิญพี่บิ๊กเข้ามาคุยกันในฝั่งของการ readjust SET ห้าสิบ กับ SET ร้อย ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับพี่บิ๊ก
ครับบอมสวัสดีครับ
โอเค เชิญเลยครับพี่
ก็สั้นๆเลยนะครับก็คือว่าวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยทางตลาดเนี่ยจะมีการเอ่อนำตัวของดัชนีตัวใหม่ออกมาใช้นะครับก็คือตัว SET ห้าสิบ Free Float Adjusted นะครับแล้วก็ SET ร้อย Free Float Adjusted นะครับก็คือจะนำมาเสนอคู่ไปกับเอ่อตัวของ SET ห้าสิบแล้วก็ SET ร้อยแบบเดิมนะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือแบบเดิมเนี่ยเราจะใช้เอ่อการถ่วงน้ำหนักด้วยเฉพาะตัว Market Cap อย่างเดียวนะฮะแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเราจะถ่วงน้ำหนักด้วยสอง factor ก็คือตัวของ Market Cap แล้วก็ตัวของ Free Float เอ่อสิ่งที่จะต่างออกไปก็คือว่าเอ่อหุ้นขนาดใหญ่นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยอย่าง Delta เอ โอ ที นะครับแม้ว่า Market Cap จะใหญ่เนี่ยแต่ว่ามี Free Float น้อยนะครับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักของหุ้นพวกนี้เอ่อถ่วงน้ำหนักน้อยลงนะฮะในดัชนีนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ายกตัวอย่างแล้วกันเนาะอย่าง Delta เนี่ยจากเดิมเนี่ยถ่วงใน SET ห้าสิบเนี่ยอยู่ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบแบบปัจจุบันนะฮะถ้าใช้ตัว SET ห้าสิบ Free Float Adjusted เนี่ยน้ำหนักของ Delta จะลดลงไปเหลือแค่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับก็คือหายไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งครึ่ง
ใช่ก็คือหายไปครึ่งๆเอ่อถามว่า Impact ตอนนี้มันจะมีหลักๆเนี่ยมีประมาณสักสองเรื่องนะครับที่คิดว่าต้องติดตามนะครับเอ่อเรื่องแรกก็คือตัว SET ห้าสิบ Index Futures นะครับซึ่งตอนนี้เอ่อตัวผลิตภัณฑ์ของตัวนี้ยังใช้ตัวของ SET ห้าสิบ Index เป็น Benchmark นะครับแต่ว่าเราเชื่อว่านะครับในอนาคตมีโอกาสสูงพอสมควรนะครับที่ตลาดเนี่ยจะเปิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้โดยใช้ SET ห้าสิบ Free Float Adjusted นะถามว่าทำไมเพราะว่าเหตุผลง่ายๆก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเอ่อการทำราคา SET ห้าสิบ Index Future เนี่ยเราสามารถใช้ Delta เป็นเอ่อเขาเรียกเครื่องมือได้เยอะนะเพราะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าน้ำหนักเนี่ยมัน สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เราถ้าเราเกิดย้อนกลับไปดูเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ย Delta มีอิทธิพลต่อ SET ห้าสิบ เนี่ยเพียงแค่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นแรกผมเชื่อว่าแม้ว่าตลาดยังไม่ได้ประกาศเรื่องนี้นะครับต้องรอติดตามเนี่ยแต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตมีโอกาสพอสมควรนะที่ตลาดอาจจะเปลี่ยนไปใช้ตัว SET ห้าสิบ Free Float Adjusted นะครับ ประเด็นที่ สอง ที่ Investor อาจจะสงสัยก็คือว่าแล้วกองทุนนะครับจะต้องปรับ position ไหมนะครับ เพราะว่าเอ่อมันมี benchmark ตัวใหม่ก็คือ SET ห้าสิบ Free Float Adjusted ออกมาให้ใช้นะครับผมผมเท่าที่ผมดูเนี่ยผมคิดว่าโอกาสในการปรับ position ตอนนี้ยังมีไม่มากนะฮะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่เลยนะครับกองทุนเนี่ยจะใช้ SET Index นะครับเป็น benchmark นะครับซึ่ง SET Index เนี่ยยังคำนวณแบบเดิมอยู่นะครับตลาดก็ยังไม่ได้เอ่อมีการนำเสนอเอ่อผลิตภัณฑ์ตัวของตัวใหม่ออกมานะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีตัวนี้ออกมาด้วยนะฮะถามว่าทำไมเพราะว่าถ้าเราไปดู benchmark ระดับโลกนะครับอย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ อย่าง ฟุตซี่ เนี่ยเอ่อก็เป็น Free Float Adjusted หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ่อในอนาคตเนี่ยน่าจะเห็นแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยยังไม่มี impact ครับ
อืมพี่บิ๊กครับเดี๋ยวขอไปทีละประเด็นนิดนึงคือความหมายคือ SET ห้าสิบกับ SET ร้อยอาจจะโดนปรับก่อนส่วน SET Index เนี่ยอาจจะรอดูนะครับพี่บิ๊กกำลังจะบอกว่าอ่ะถ้ากองไหนปรับตามเซ็ตเนี่ยก็อาจจะยังไม่ต้องปรับแต่ถ้ากองไหนปรับตาม SET ห้าสิบอาจจะต้องมีการปรับตามผมก็จะเข้าใจแบบนี้ถูกไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนที่เราทำ Market Consultation เมื่อ สอง ปีก่อนเนี่ยเอ่อกองทุนเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ฝั่งครับ มีทั้งฝั่งที่มองว่ายังชอบแบบเดิมมากกว่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าควรปรับไปใช้แบบใหม่ครับ
โอเคพี่บิ๊กครับสมมุติว่ามันมีการปรับจริงๆเราเอาเฉพาะ SET ห้าสิบก่อนใน figure ที่สามเนี้ยพี่บิ๊กกำลังจะสื่อความว่าอะไรครับว่าฝั่งขวาคือฝั่งที่อาจจะถูก weight เพิ่มขึ้นถ้ามี free float adjusted ฝั่งซ้ายคือฝั่งที่โดนเข้าใจถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ ก็คือถ้าเอ่อเป็น Passive Fund แล้วกันนะครับ เกิด Let's say ว่าเขาเปลี่ยนไปใช้ Index ตัว SET ห้าสิบ Free Float Adjusted เนี่ยต้องปรับน้ำหนักตามนี้เลยบอม ก็คือว่าต้องขายพวกตัวที่อยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็ไปซื้อตัวที่อยู่ฝั่งขวามากขึ้นครับ
โอเคครับพี่บิ๊กครับผมใช้คำว่ามันไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับรวมถึงเราดู เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยนะว่า เอ็ม เอส ซี ไอ อ่ะก็ weight ส่วนหนึ่งตาม free float เนี่ยถูกไหมครับพี่แล้วถ้า SET ห้าสิบมันมีการ adjust free float อ่ะแล้วถ้า เอ็ม เอส ซี ไอ เขามา adjust free float ตามบ้านเราอ่ะอันนี้คือเรื่องใหญ่นะถูกไหม
คืองี้ครับ คือต้องบอกว่าพี่พี่คิดว่าตัว เอ็ม เอส ซี ไอ เนื่องจากว่าเขาใช้วิธีการแบบ Free Float Adjusted อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเราเนี่ย develop ไปตามเขา พี่ก็เลยคิดว่าในแง่ของ
โอเค
flow ของฝรั่งอาจจะไม่ได้มี impact มากครับ
โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูในฝั่งของตัวสถาบันด้วยนะว่าถ้าสมมติมีการปรับอ่ะสมมติใครอาจจะไม่เห็นชาร์ตนี้นะครับว่าถ้าฝั่งขวาเนี่ยนะครับถ้ามีการ adjust จาก wage ไปเป็น adjust จาก free float เนี่ยนะครับส่วนใหญ่นี่เป็นแบงค์เนาะนะครับแบงค์ บี บีแอล
ใช่
เอส ซี บี บี ดี เอ็ม เอส K-Bank ปูนใหญ่ ซี พี โอ ซี พี เอ็น ที่อาจจะได้ประโยชน์นะครับส่วนตัวเสียประโยชน์เนี่ยนะครับก็จะเป็น Delta เอ โอ ที Gulf สผ Advance โอ อาร์ InTouch True แล้วก็ เอส ซี จี พี นะอันนี้ก็สามารถ cap screen ไว้แต่ต้องบอกก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้เร็วๆนี้นะแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าอีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ยมันจะปรับไปตามแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับวันนี้เราก็เลยเสนอไอเดียนี้ขึ้นมาให้กับทุกคนดูประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ
ได้ครับบอมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ